ธรรมดาซะที่ไหน 3 ซุปตาร์ไทย โดนเชิญตัวร่วมงานประกาศรางวัลระดับเอเชีย ธรรมดาซะที่ไหน 3 ซุปตาร์ไทย โดนเชิญตัวร่วมงานประกาศรางวัลระดับเอเชีย สถานการณ์ปัจจุบันเริ่มดีขึ้น หลายๆประเทศได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ และประเทศเกาหลีใต้ประกาศเป็นฤกษ์ดี ที่จะได้จัดงานยิ่งใหญ่ อย่างงานประกาศรางวัล Asian Artist Award หรือ AAA 2022 ที่รวมศิลปินคับคั่งทั่วเอเชีย และ 3 หนุ่มจากประเทศไทยที่ฮอตมากๆ ตอนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ที่ถูกเชิญ นอกจากเป๊กผลิตโชค บิวกิ้นพุทธิพงษ์และพีพีกฤษฏ์ประเทศเกาหลีใต้ที่กำลังจะมีงานประกาศรางวัล Asian Artist Award หรือ AAA 2022 ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลสำหรับศิลปินทั่วเอเชีย Money Today หนังสือพิมพ์ธุรกิจในเกาหลีใต้ และแบรนด์สื่อระดับโลกอย่าง Star News และ MTN เพื่อเป็นเกียรติให้กับศิลปินเอเชีย ทั้งในส่วนงานเพลง ภาพยนตร์ และซีรีส์ และปีนี้พิเศษสุดๆ เพราะย้ายไปจัดกันที่ประเทศญี่ปุ่น ณ นิปโปไกชิฮอลล์เมืองนาโกย่า ในวันที่ 13 ธันวาคม 2022 โดยจะมีอีทึก ซุปเปอร์จูเนียร์และวอนยองไอวี รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงาน แน่นอนว่างานใหญ่ระดับเอเชียก็คงมีคนดังจากต่างประเทศตบเท้าร่วมงานกันคับคั่ง และประเทศไทยก็ได้ 3 ซุปตาร์ดังอย่างเป๊กผลิตโชค บิวกิ้นพุทธิพงษ์และพีพีกฤษฏ์เอาเป็นว่าแฟนๆอย่าพลาดติดตามชมกันว่างานนี้จะสนุกสนานกันแค่ไหน